จากเราเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตไปแล้วใช่ไหมเราก็มาเรียนเรื่องต่อไปกันก็คือเรื่องของจำนวนนับ จำนวนนับคืออะไร ในคณิตศาสตร์พื้นฐานน่าจะเคยเรียนมาแล้ว จำนวนนับอะมันก็มีความหมายมันเหมือนกับแปลว่าจำนวนที่สามารถนับนิ้วได้อย่างนี้ก็ได้ก็คือนับเนาะ ก็คือจำนวนนับอะเป็นจำนวนแรกๆเลยที่มันเกิดขึ้น มามันเกิดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละเพราะว่าก่อนการที่เราจะเริ่มนับอะไรเงี้ยก็คือต้องมีของจำนวนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มนับใช่แล้ว แต่ในความหมายทางคณิตศาสตร์อะ จำนวนนับก็จะมีความหมายว่า จำนวนเต็มบวก คือต้องเป็นบวกนะแล้วก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยเช่น ยี่สิบห้าอย่างนี้ ยี่สิบแปด หนึ่งพัน ห้าหมื่น แปดพัน สองร้อยสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ก็คือจำนวนนับใช่ไหมซึ่งในเรื่องจำนวนนับอ่ะก็จะมีส่วนประกอบหรือไม่ก็เรื่องย่อยๆอยู่หลายเรื่องเหมือนกันก็คือเรื่องของ สูตรคูณน้องบอกสูตรคูณ ท่องมาตั้งแต่ประถมแล้วไหม อันนี้มันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันแล้วก็คือจำนวน การหา จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคืออะไร บางคนเคยได้ยินมาแล้วบางคนยังไม่เคยได้ยินเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ขั้นตอนการหาแบบยูคลิด คืออะไรเดี๋ยวเราไปเรียนกัน ก็เราเริ่มเรียนเรื่องอันแรกเลยก็คือเรื่องของ สูตรคูณ สูตรคูณแบบสอง หนึ่ง สอง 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 สี่อันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้เด็กเกิน จริงๆแล้วอะสูตรคูณอะ มันก็หมายถึงว่า ก็คือเหมือนกับเป็นการทวีคูณเพิ่มขึ้นไปทีละเท่าเท่าเดิมก็คืออย่างเช่นสูตรคูณแม่สองนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นทีละสองทีละสอง อืม ทีละเท่าเท่ากัน ประมาณนี้อย่างที่สูตรคูณแม่สองคือ หนึ่งคูณกับสองก็จะได้สองใช่ไหมคือตอนแรกมีหนึ่งเราทวีคูณขึ้นไปอีกสองก็จะเป็นสองแบบนี้ ก็คือหนึ่งคูณสอง ก็จะเป็นสอง และถ้าเกิดเป็นสองแล้วก็เพิ่มอีกสองก็จะเป็นสี่ ถ้ามีอยู่สามเพิ่มอีกสองก็จะเป็นหกแบบนี้ อืมประมาณนี้ก็คือเรื่องสูตรคูณใช่ไหม ซึ่งสูตรคูณอ่ะทุกคนก็เคยท่องแล้วแหละ ท่องมาตั้งแต่ประถมแล้วมั้ง แต่พี่อยากบังคับให้น้องๆทุกคนท่องสูตรคูณ บังคับนะ บังคับเลย ท่องสูตรคูณ แม่ สองถึง สิบสามเลย ไหวไหมไหวไหม บางคนยังไม่เคยท่องแม่สิบสามพี่ก็ไม่เคยท่องเหมือนกันไม่ใช่เคยท่องสิ ก็คืออยากให้ทุกคนท่องให้ได้เพราะว่ามันจะช่วยในการทำโจทย์หรือช่วยในการคิด ทำให้ทำได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ อืม
กินแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้